ครับสวัสดีครับครับสวัสดีครับวันนี้ผมกับช่างดอยก็มาขอนำเสนอPowerPoint ที่มีประโยชน์นะครับเป็น PowerPoint ปิดท้ายของพวกเรานะครับใน การก่อสร้างถนน คอนกรีตเสริมเหล็กนะครับโดย PowerPoint ตัวนี้นะครับ ช่างดอยไป ทำให้เป็นรูปแบบที่ดูง่ายนะครับก็คือสามารถเอาไปอ้างอิงได้นะครับเป็นกรณีศึกษาของจริงนะครับแต่ว่าอาจจะมีการดัดแปลง หน่วยงานบ้างแล้วก็ปิดข้อมูลบางส่วนนะครับก็ เพื่อนๆเอาไปใช้ก็อ้างอิงบุคคล พยายามไม่อ้างอิงที่มานะครับผมว่าเพราะว่าเราก็พยายามเอาเป็น ตัวอย่างให้เราได้ เอาไป ทบทวนหรือว่าเอาไป ดัดแปลงแล้วก็ใช้งานจริงแต่ว่าเราจะไม่อ้างอิง ออกไปวงนอกนะครับผมว่าแบบนั้นน่าจะปลอดภัยกับ การศึกษานะครับผม แล้วก็ หน้าแรกนะครับเวลาเราทำงานก่อถนนคอนกรีตในการเขียนแบบนะครับหน้าแรกก็จะเหมือนกับ แบบก่อสร้างทั่วไปนะครับก็จะมีชื่อโครงการนะครับโครงการก่อสร้างถนนคอนกรีตเสริมเหล็ก ก็หมู่ที่ไหนสถานที่นะครับอาจจะมีหมู่ที่เท่าไหร่ หน่วยงานถนนนะครับอำเภอจังหวัดนะครับแล้วก็บรรทัดถัดไปก็จะมีความกว้างนะครับความกว้างของถนนคอนกรีตนะครับ ก็3เมตร นะครับถ้า 3.5 ตรงนี้ก็ 3.5 ความยาวก็ประมาณ 110 อันนี้ก็ vary ตามหน้างานจริงนะครับความหนาก็ประมาณ15เซนหรือว่า 0.15 เมตร นะครับ 0.15 เมตรก็มีเพื่อนๆถามมาว่า10เซนได้ไหม10เซนก็ไม่เหมาะนะครับเพราะมาตรฐานจะประมาณ15เซนนะครับ แล้วก็พื้นที่คสลแล้วก็เอากว้างคูณยาวนะครับตัวนี้กว้างคูณยาวก็เป็นตารางเมตรนะครับก็หน้าแรกนี้ก็เป็นตัวไว้อ้างอิงนะครับไว้อ้างอิงหน้างานของเรานะครับว่าเป็นหน้างานที่ไหนนะครับลักษณะถนนกว้างเท่าไหร่ยาวเท่าไหร่หนาเท่าไหร่พื้นที่เท่าไหร่นะครับ นี่หน้าแรกนะครับ ก็ ไม่ยากนะครับตัวนี้หน้าแรกไม่ยากนะครับพอหน้าที่2สิ่งที่ต้องมีนะครับก็คือ location นะครับก็ต้องมีแผนที่ปกติเราจะมี2แบบนะครับอันแรกก็คือระดับจังหวัดนะครับหรือว่าอำเภอนะครับว่าโครงการของเราอยู่ที่ตำแหน่งไหนนะครับที่ตั้งโครงการนะครับหลังจากนั้นเราก็แสดงระยะจุดเริ่มต้นของโครงการนะครับบอกกม.บอกสเตนะครับว่ากม. 0+00 หรือว่าพิกัดอะไรนะครับจุดสิ้นสุดโครงการอยู่ที่ไหนนะครับแล้วก็อาจจะบอกตำแหน่ง ละติจูดลองติจูดนะครับเพื่อให้เราอ้างอิงได้นะครับเดี๋ยวนี้ก็มีสามารถเอาได้จาก Google นะครับ Google Map อะไรพวกนี้ก็สามารถเอาข้อมูล พิกัดตัวนี้ได้นะครับเราได้ตามหา location ของที่ตั้งโครงการได้ไม่ยากนะครับ จากโทรศัพท์มือถือของเรานะครับ ก็ตัวนี้ 2 อันนี้ก็จำเป็นนะครับ หน้าแรกก็เป็น ชื่อโครงการนะครับ ที่ตั้งโครงการลักษณะโครงการ อันที่ 2 ก็ เขียน location นะครับ เป็นแผนที่นะครับ ถ้าเป็นแบบบ้านก็จะเป็น ที่ตั้งของอาคารนะครับ ว่าอยู่ตรงไหนถนนอะไรพวกนี้นะครับ ของเราก็เหมือนกันนะครับ อันนี้เป็นการออกแบบถนนนะครับ คราวนี้หน้าถัดไปนะครับ ก็ที่เราใช้ Excel ร่วมกันนะครับ ก็จะมีลักษณะของการใช้ถนนเมื่อกี้เราก็ป้อนข้อมูลนะครับ ตรงๆเลยว่ากี่ช่องจราจรนะครับ ก็ตามนั้นเลยนะครับ ความกว้างตัวนี้จริงๆ เราต้องใส่ 3 เมตรเหมือนด้านหน้านะครับ แต่นี้ช่างดอยจะดัดแปลงให้เราอ้างอิงง่ายนะครับ ไม่เหมือนต้นฉบับนะครับ แต่จริงๆเราก็ป้อนตามหน้างานของเรานะครับ หน้างานเท่าไหร่เราก็ป้อนเท่านั้นนะครับ ว่าถนนของเรากี่เมตรนะครับ ปริมาณจราจรกี่คันต่อวันนะครับ เปอร์เซ็นต์อันนี้เราก็ป้อนตามความจริงเลยนะครับ ตัวนี้ก็ป้อนตามข้อมูลที่เราได้ว่ารถบรรทุกทั้งหมดกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ ตัวอย่างนี้ผมเคยยกตัวอย่างไปแล้วนะครับใน episode ที่ 5 นะครับ ตัว road note นะครับ แล้วก็ ขั้นตอนการคำนวณนะครับ สังเกตว่าเฉพาะช่องนี้นะครับเขาใช้ 1 เลยนะครับ คือเขามองว่า ให้โอกาสของรถเนี่ยวิ่งในเลนเดียวนะครับ แล้วก็นับไปเลยนะครับ บางที 2 ช่องจราจรบางคนกำหนดว่ารถสามารถวิ่งได้ทั้ง 2 เลน เราก็จะใช้ตัวแปร 0.5 มาคูณที่ตำแหน่งนี้ ไอตัวแปรที่ 3 นะครับ มันมาจากเปอร์เซ็นต์รถบรรทุกนะครับ ถ้าตัวนี้เราป้อน 2 มันจะใช้ 2 หารร้อยนะครับ ตัวนี้ก็เป็น ช่องสุดท้ายนะครับว่ารถ 6 ล้อกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ ตัวนี้เราก็กำหนดไว้นะครับ จุดตัวนี้จะหารร้อยก็มาเป็น ทศนิยมที่ตำแหน่งนี้นะครับ ตัวนี้เมื่อหารร้อยก็จะมาอยู่ที่ตำแหน่งของรถ 10 ล้อ สังเกตว่าหัวข้อ 1.7 เป็นการป้อนเปอร์เซ็นต์ของรถ 6 ล้อ 1.8 จะเป็นการป้อนเปอร์เซ็นต์ของรถ 10 ล้อ 2 อันนี้บวกกันต้องเป็น 100% นะครับ เราก็จะได้จำนวนรถ บรรทุกหนักนะครับ 6 ล้อกับ 10 ล้อนะครับ รวมแล้วกี่คันต่อวัน นะครับ หลังจากนั้น ตำแหน่งอื่นเนี่ยมันจะเอาค่าตรงที่ข้อมูลการออกแบบนะครับ มาใช้ในการคำนวณทั้งหมดเลยนะครับ เขาจะแปลงข้อมูลของปริมาณรถ 6 ล้อนะครับ เป็นจำนวนกี่คันเลยนะครับ ตรงนี้ แต่ว่าต่อนี้ก็คือต่อปีที่ออกแบบนะครับ เราออกแบบทั้งหมด 20 ปีเขาก็แปลงวันเนี่ยกลายเป็นจำนวนปีเลย แล้วคิดตามเปอร์เซ็นต์ที่เราทำนายว่า อัตราการเจริญเติบโตของปริมาณจราจรเนี่ย 4% บางคนก็บอก 5% แล้วกำหนดเปอร์เซ็นต์ไว้สูงๆนี่ครับ มันจะเป็นตัวเลขยกกำลังที่ตำแหน่งนี้ครับ มันจะทำให้ปริมาณรถ 6 ล้อเนี่ยเพิ่มขึ้น นะครับ เพิ่มขึ้นเป็นสมการ ยกกำลังเลยนะครับ สังเกตว่าเราบอกว่า ประมาณ 3 คันต่อวัน มันกลายเป็น เกือบ 40,000 คัน นะครับ ภายในเวลา 20 ปีนะครับ มันไม่ได้เป็น คูณตรงไปตรงมานะครับ มันจะเข้าสมการ ยกกำลังนะครับ โดยที่ n เนี่ยเป็นจำนวนปีที่เราสมมุติขึ้นมานะครับ หรือว่าเราออกแบบว่าเราจะออกแบบ 20 ปี หรือว่า 40 ปีนะครับ ส่วนมากก็จะมี 2 ตัวนะครับ 20 หรือ 40 นะครับ ตัวนี้เราก็ใช้ 20 นะครับ ก็จะได้จำนวนรถบรรทุกประมาณนี้นะครับ แล้วมันก็จะแปลงค่าโหลด มาอยู่ที่ช่องถัดไปเลยนะครับ ตัวนี้จะได้มาจากการ คำนวณนะครับ ซึ่งเราสามารถไปดูสมการมันได้นะครับ ก็ดู EP 5 เป็นหลักนะครับ คราวนี้ตัวนี้เราก็ใช้โปรแกรมเราใส่เข้าไปในรายการคำนวณได้เลยนะครับ โดยที่หน้าแรกเป็นหน้าตาของที่ตั้งโครงการนะครับ เป็นพิมพ์ชื่อโครงการไว้นะครับ อันที่ 2 ก็พิมพ์แผนที่นะครับ อันที่หน้าที่3เนี่ยเริ่มเป็นรายการคำนวณของเรานะครับ หน้าถัดไปก็เหมือนกันนะครับ ช่องนี้จะทำให้เราได้ เหล็กนะครับ ปริมาณเหล็กที่เป็นเหล็กตามยาวนะครับ ตัวนี้ก็เป็นเหล็กตามขวาง
อาจารย์
ตอนแรกผม หัวข้อ 2.5 นะครับ จะพูดเรื่องของความหนาของแผ่นคอนกรีตนะครับ เวลาเราคำนวณนะครับ มันจะได้ค่ามาค่าหนึ่ง เราก็ต้องใส่ให้มันเท่ากันหรือว่ามากกว่านะครับ ตัวนี้ก็คือความหนาของแผ่นคอนกรีตที่เราออกแบบนะครับ ตอนนี้เราก็สมมุติว่าประมาณ 15 เซนนะครับ แล้วก็โปรแกรมก็ฟ้องว่าโอเคนะครับ หลังจากนั้นตัวที่สำคัญตัวหนึ่งก็แผ่นคอนกรีตนะครับ มันต้องมีชั้นรองพื้นทางที่อยู่ด้านล่างพื้นคอนกรีตนะครับ แล้วก็ ป้อนค่าดินนะครับที่เราจะใช้นะครับ ตัวนี้เราก็เลือก ชั้นรองพื้นทางดินที่ CBR เท่ากับ 4% นะครับ เราก็เลือก 4% นะครับ ก็จะบอกว่า ควรจะใช้ประมาณ 20 เซนนะครับ ตัวนี้มันก็กำหนดให้เราอยู่แล้วนะครับ โปรแกรมจะคำนวณไว้ประมาณ 16 เราก็เลือกให้มากกว่าที่โปรแกรมกำหนดนะครับ เราก็จะแสดงว่าลักษณะของถนนคอนกรีตเราก็จะมี 2 ชั้นที่จำเป็นนะครับ ก็คือชั้นที่เป็นคอนกรีต slab นะครับ แล้วด้านล่างก็จะเป็นชั้นที่เป็น พื้นทาง รองพื้นทางซึ่งเป็นดินนะครับ คอนกรีตเนี่ยผมเรียกเป็นผิวทางนะครับ รองพื้นทาง ก็เป็นชั้นที่อยู่ด้านล่างของชั้นผิวทางอีกทีหนึ่งนะครับ หลังจากนั้นนะครับ step สุดท้ายนะครับ ก็จะการหาปริมาณของเหล็กเสริมนะครับ ก็จะมีเหล็กเสริมตามยาวนะครับ ก็คือวิ่งแนวยาวนะครับ ก็เราออกแบบโดยใช้ความยาวของ พื้นคอนกรีตนะครับ ความยาวของพื้นคอนกรีตนะครับ เราก็จะเห็นความยาวมันตามแบบนะครับ ประมาณ 10 นะครับ 10 เมตร แล้วก็ป้อนไปตรงๆนะครับ เขาจะคำนวณให้เราว่าใช้เหล็กขนาดเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ spacing ประมาณเท่าไหร่นะครับ ตัวโปรแกรมก็จะฟ้องว่าปริมาณเหล็กเพียงพอหรือเปล่านะครับ อีกอันนึงก็เป็นเหล็กเสริมตามขวางนะครับ ตัวนี้ตัวแปรที่เราใส่ก็จะเป็นความกว้างของ ผิวคอนกรีตนะครับ ก็ประมาณ 3 นะครับ ในตัวอย่างก็ใส่ 3 นะครับ ถ้าบอกว่าถนนคอนกรีตเราออกแบบไว้ความกว้างเท่ากับ 4 ช่องนี้เราก็ใส่เท่ากับ 4 นะครับ แล้วก็พื้นความหนาก็ 15 เซนตามที่เราใส่ก่อนหน้านี้นะครับ มันจะคำนวณให้เราว่าควรจะใส่เหล็กประมาณ 4 มิลนะครับ เป็นเหล็ก wire mesh นะครับ แล้วก็ความ spacing ของมันก็ประมาณ 20 เซนนะครับ ก็ตัวนี้นะครับ ก็สำหรับ ตัวที่มีคำถามมาก็คือเหล็ก dowel bar กับ tie bar นะครับ ผมก็แนะนำให้ใส่ตาม มาตรฐานของกรมทางหลวงชนบทนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็ ถ้าเราสังเกตนะครับผมให้ดูตรงนี้นะครับ ตัวเหล็กนะครับ ที่เราใส่ตามยาวนะครับ ตัวนี้คือเหล็กตามยาวนะครับ ตัวนี้ก็คือเหล็กตามขวางนะครับ ตัวเหล็กที่เราต้องใส่นะครับ ตัวนี้ก็คือมันจะมีสเปครองรับอยู่แล้วนะครับ ก็จะมีตัวแรกนะครับ ตัวแรกที่เราต้องใส่อยู่ตรงนี้นะครับ ตัวแรกแนวนี้ก็จะเราผมจะเวลาผม ใน EP นะครับ ผมจะเรียกมันว่าเหล็กเดือยนะครับ ตัวนี้ผมเรียกเป็นเหล็กเดือย ตัวแนวนี้นะครับ ผมจะเรียกมันเป็นเหล็กยึดนะครับ เหล็กยึดจะอยู่ระหว่าง แนวมันจะอยู่ไปตามแนวยาวของถนนคอนกรีตนะครับ แต่มันวิ่งขวางนะครับ เพื่อยึดคอนกรีตแผ่นทางซ้ายกับแผ่นทางขวาไว้ด้วยกันนะครับ ตัวนี้ผมเรียกเป็นเหล็กยึดนะครับ ตัวนี้ผมเรียกเป็นเหล็กเดือยนะครับ เหล็กเดือยเนี่ยผมเรียกเป็น dowel bar นะครับ เหล็กยึดเนี่ยหน้าที่ของมันนะครับ มันจะมีเหล็กเดือยนะครับ เหล็กเดือยก็คือเหล็กตัวนี้นะครับ เราใส่เพื่อ มันอยู่ที่ตำแหน่งรอยต่อ เราใส่เพื่อ เป็น construction joint กับ construction joint นะครับ ก็คือว่ารอยต่อนี้ก็คือจะช่วยเวลาถนนคอนกรีตเรามันหดตัวนะครับ มันจะเกิดรอยแตก เหล็กตัวนี้จะช่วยป้องกันไม่ให้เกิดรอยแตกในการหดตัว แล้วก็ช่วยป้องกันไม่ให้เกิด รอยแตกระหว่างการก่อสร้าง เพราะมันมีการย่ำบนถนนคอนกรีต คอนกรีตเราจะมีการงอตามยาวนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องใส่เหล็ก แนวนี้เป็นเหล็กเดือยเพื่อถ่ายแรงนะครับ ผมจะเรียกรวมกันเลยว่า dowel bar นะครับ บางทีเราก็อาจจะเรียกออกไปว่า construction joint กับ construction joint นะครับ dowel bar ตรงนี้นะครับ อีกอันนึง ผมจะใช้เหล็กระหว่างแผ่นคอนกรีต2แผ่นสมมติเราใส่ช่องจราจร2แผ่นนะครับ ผมจะใส่เหล็กแนวนี้ไว้ด้วยนะครับ ถ้าแผ่นคอนกรีตเรามีความกว้างนะครับ ตรงนี้ผมเรียกว่าเหล็กยึดนะครับไม่นั้นถนน2เลนเนี่ยมัน จะเสียระดับนะครับ มันจะเผยอกันนะครับ แนวนี้ก็ต้องใส่ด้วยนะครับ ถ้าถนนคอนกรีตมีความกว้างมาก เราต้องใส่เหล็กในแนวนี้ ถ้าถนนคอนกรีตมีความยาวมาก เราจะใส่เหล็กในแนวนี้เยอะๆนะครับ หลักการจะเป็นแบบนั้นนะครับ สำหรับเหล็กที่ใส่รูปแบบนะครับ ก็จะใส่ ตามแบบของกรมทางหลวงเลยนะครับ ซึ่งผมจะแนบไว้ใน EP นะครับ ผมจะมีอยู่ใน PowerPoint นะครับ ผมจะบอกไว้แล้วว่า ถ้าความหนาประมาณเท่าไหร่ ควรใส่เหล็กอย่างน้อยกี่มิล ความยาวประมาณกี่เซนนะครับ ระยะห่างประมาณเท่าไหร่ ส่วนมากเขาจะกำหนดไว้นะครับ เช่นถ้าดูในสไลด์ของผม ผมจะมีถ้าประมาณ 20 เซนนะครับ เหล็กก็ควรจะประมาณ 12 นะครับ ขนาดเหล็กประมาณ 12 มิลนะครับ ความยาวเหล็กก็อยู่ที่ประมาณ 70 แต่บางทีเราก็ใส่ถึงประมาณ 100 เลยนะครับ ระยะห่างก็อย่างน้อยต้องมีประมาณ 750 มิลนะครับ ประมาณนี้นะครับ ในเอกสารผมเคยแนบไว้ให้แล้วทีหนึ่งนะครับ ก็แต่ว่าถ้าเราจะคำนวณนะครับ มันจะมีสูตรในการคำนวณเหมือนการออกแบบ slab เลยนะครับ แต่ว่าตัวแปรที่ใช้เนี่ย มันค่อนข้างจะ มีที่มาที่ไป ซึ่งบางคนบอกว่ามันหาที่อ้างอิงยากนะครับ เช่นตัวแปรบางตัวนะครับ ตัวแปร F นะครับ เขาเอาจะบอกว่า เป็นตัวแปรที่บอกว่าสัมประสิทธิ์ระหว่างคอนกรีตกับพื้นดินนะครับ ตรงนี้ก็เป็นอะไรที่หายาก ส่วนมากก็จะประมาณว่า 1.5 คราวนี้พอเราประมาณออกไปเนี่ย ค่ามันก็ จะมีคำถามตามมา ผมก็จะแนะนำว่า หรือว่ากรมในการออกแบบของกรมเนี่ยก็จะบอกว่าใช้แบบมาตรฐานไปเลยในการกำหนด เฉพาะเหล็กเดือยกับเหล็กยึดนะครับสำหรับเหล็กตามยาวตามขวางเนี่ยเราต้องออกแบบนะครับ ออกแบบแบบนี้นะครับ แต่ว่าเหล็กเดือยกับเหล็กยึดเนี่ยเราเปิดตารางของโลดโน้ตก็ได้ หรือว่าเปิดตาราง ของทรทชเลยก็ได้นะครับ ซึ่งเขาจะมีค่าอ้างอิงอยู่แล้วนะครับ ส่วนมากก็จะเป็นค่าคงที่นะครับ ไม่ค่อยเปลี่ยนแปลงมากนะครับผม ครับก็ หน้าสุดท้ายนะครับ ก็จะแสดงให้เห็น รูปแบบในการเอาข้อมูลที่ได้จากรายการคำนวณนะครับ มาใส่ในแบบก่อสร้างของเรานะครับ ก็จะมี เหล็กตามยาวนะครับ แล้วก็เหล็ก มีความยาวนะครับ ความยาวของถนนนะครับ ก็ต้องใส่นะครับ แล้วก็ ไอตัวเหล็กนะครับ เหล็ก ทั้งหมดนะครับที่อยู่ในแบบนะครับเนี่ยเหล็กเสริมตัวนี้นะครับ เป็นเหล็กตามยาวนะครับ เหล็กตามยาวขนาด 4 มิล at 20 นะครับ ตัวนี้ก็ต้องใส่นะครับ ก็อันนี้ก็คือทางนี้ก็ 4 มิล at 20 ทางนี้ก็ 4 มิล at 20 นะครับ แล้วก็ความยาวถนนตัวค่าในช่องสีเขียวทั้งหมดนะครับ ที่แสดงก็คือได้มาจากรายการคำนวณก่อนหน้านี้นะครับ โดยวิธี road note นะครับ เราก็มาใส่รายการให้ครบนะครับ ภาพ section เราก็ต้องใส่เหล็กให้ด้วยนะครับ ตัวนี้ความหนาที่ได้มาจากการออกแบบนะครับ เราก็ใส่ให้ครบนะครับ ช่องสีเขียวที่เราทำให้เพื่อนๆเห็นนะครับ ได้มาจากแรงการคำนวณทั้งหมดนะครับ เพื่อนๆก็พยายามดูตัวนี้เป็นตัวแบบนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น section นะครับไอ้ตัวนี้ก็จะเป็นลักษณะ เหล็กนะครับ ตัวเดียวกันนะครับ แต่ว่าต้องใส่ให้ครบนะครับในทุกแนวนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะแสดงว่าก็ได้มาจากรายการคำนวณนะครับ ว่าพื้นหนากี่เซนตัวนี้ช่องนี้ก็ได้มาจากรายการคำนวณนะครับ แล้วก็ชั้นรองพื้นทางนะครับ ก็ได้มาจากรายการคำนวณว่าหนาเท่าไหร่นะครับ ตัวนี้ก็ครบนะครับ แล้วก็ สำหรับ ในรูปนี้นะครับ จะสังเกตว่าจะมีเหล็กเสริมอยู่เฉพาะแนวเหล็กเดือยนะครับ เหล็กแนวนี้ไม่เห็นนะครับ เพราะว่าเป็นโครงการถนนใน อบต.นะครับ ซึ่งเป็นโครงการขนาดเล็กนะครับ การใส่เหล็กเดือยอาจจะไม่ครบทุกแนว เพราะเขามองว่าปริมาณการจราจรไม่ได้เยอะมาก แต่ว่าเขาก็กังวลว่าเรื่องของ การรอยแตกที่จะเกิดขึ้นในแนว การหดตัวนะครับ รอยแตกสำหรับการหดตัวหรือว่าที่หลายคนเรียกว่า construction joint นะครับ เราก็ต้องใส่ เหล็กเสริมในแนวนี้นะครับ ผมเรียกเป็น เหล็กเสริม นะครับ ถ้าภาษาไทยผมจะเรียกเป็นเหล็กเดือยนะครับ ผมเรียกเหล็กเดือยก็แล้วกันนะครับ แนวนี้ผมเรียกเหล็กเดือยนะครับ เพื่อนๆอาจจะเรียกเป็น ตัวเหล็ก dowel bar ก็ได้นะครับ หรือว่า construction joint นะครับ construction joint นะครับ มี 2 ตัวนะครับ สำหรับอีกตัวหนึ่งก็จะผมจะเรียกเป็นเหล็กยึดนะครับ อีกแนวหนึ่งผมเรียกเป็นเหล็กยึดจะเรียกง่ายนะครับ เรียกเหมือนช่างนะครับ เรียกเหมือนช่างเลยนะครับ แนวทางนี้นะครับ แนวทางนี้ผมเรียกเป็น แนวดิ่งนะครับ แนวขวางนะครับ ผมเรียกเป็น เหล็กเดือย dowel bar นะครับ เหล็กตามที่ยึดตามยาวนะครับ ตามยาวของแผ่นคอนกรีตนะครับ ยึดระหว่าง คอนกรีต ด้านหนึ่งกับอีกด้านหนึ่งนะครับ ผมเรียกว่าเหล็กยึดนะครับ เหล็กยึดระหว่างถนน2เลนนะครับ ผมเรียกเป็นเหล็กยึดนะครับ แต่ว่าตัวเหล็กยึดระหว่างแผ่นถนนแต่ละแผ่นนะครับ ผมเรียกเป็นเหล็กเดือย นะครับ หรือว่า dowel bar นะครับ dowel bar ก็จะมีหน้าที่ ป้องกันไม่ให้เกิด รอย crack นะครับ เมื่อคอนกรีตหดตัว หรือว่ารอย crack เมื่อเราใช้งานก่อสร้าง หรือว่าเมื่อเราใช้งานนะครับ ถนนการแอ่นของ พื้นผิวคอนกรีตนะครับ ที่เป็นรูปโก่งขึ้นหรือว่าโก่งลงเนี่ย ตัวเหล็กเดือยเนี่ยจะมีประโยชน์มากนะครับเหล็กเดือยจะช่วยยึดช่วยถ่ายแรงไปอีกแผ่นหนึ่งอะไรพวกนี้นะครับการโก่งตัวที่มากที่สุดของมันจะอยู่ที่ตำแหน่งกึ่งกลางนะครับเพราะฉะนั้นการที่เรายึดจอยมันให้ติดกันไปเป็นแนวนะครับจะช่วยให้คอนกรีตเราไม่แตกนะครับอันนี้สำคัญมากนะครับ ก็ หวังว่าเพื่อนๆคงได้ความรู้นะครับสำหรับ EP นี้นะครับก็เป็นลักษณะการใช้งานจริงแล้วเราไปดัดแปลงให้ใช้ได้กับโครงการที่เราออกแบบนะครับก็ อยากให้ EP นี้จบโดยสมบูรณ์นะครับผมถ้ามีอะไรก็ยังติดต่อกันได้นะครับผมมีอะไรก็ยังถามกันได้ในหลายกลุ่มนะครับ ครับ ขอบคุณมากเลยครับผมครับ ครับการบ้านก็อยากให้เพื่อนๆการบ้านนะครับฝากให้เพื่อนๆไปทำนะครับการบ้านนะครับก็คืออยู่ในสไลด์นี้นะครับสไลด์ถัดไปนะครับ จะให้เพื่อนๆเอา ช่องรายการคำนวณที่ได้นะครับจากการคำนวณนะครับ ไปทำเป็นแบบก่อสร้างเหมือนรูปเมื่อกี้ครับ หรือว่าถ้าเพื่อนๆมีงาน จริงนะครับของเพื่อนๆเองนะครับก็ลองทดลองทำนะครับ ทดลองทำขึ้นมานะครับโดยใช้โปรแกรมแล้วก็ทำแบบขึ้นมาให้เราตรวจนะครับ แล้วก็ส่งมาในคอมเมนต์นะครับก็จะทำให้ EP ของเราเนี่ย เรียนแล้วสามารถทำงานได้จริงนะครับก็ ขอให้เพื่อนๆประสบความสำเร็จในอาชีพแล้วก็ วิศวกรออกแบบถนนนะครับ คอนกรีตนะครับแล้วอย่าลืม รู้เรื่องถนนคอนกรีตก็อย่าลืม รู้เรื่องถนนลาดยางด้วยครับผมครับขอบคุณมากครับ
ฝากติดตามช่องนายช่างดอยใน YouTube Subscribe กดกระดิ่งใน Facebook กดไลค์ด้วยนะครับ ใน TikTok และใน Line OA